การรำตามคำร้องของพระโขน จะใช้ท่ารำน้อยกว่าพระละครและมักจะไม่เก็บรายละเอียดมากนัก ดังตัวอย่างต่อไปนี้
เออ พระแตง แล ดู ดาวเดือน เห็นคอยเคลื่อนเลือนลับ เหลี่ยมสลาย
นู่นนั่งอยู่กับผอนู่นข้างหน้า
ลักษณะการรำอีกประเภทหนึ่ง คือการรำตามบทพากย์เจรจาของพระโขน จะรำด้วยท่าไม่มากนัก และมักจะรำท้ายคำพากย์เป็นคำสุดท้าย เนื่องจากในสมัยโบราณ ผู้รำต้องฟังบทพากย์เจรจาแล้วจึงออกท่ารำดังคำพากย์ว่า
สมเด็จ พระหริวงศ์ พุทธพงศ์ ทิพากร เสด็จลง ทรงสาคร กับองค์พระลักษณ์ อนุชา เฮ้ย
จากการรวบรวมลักษณะวิธีการออกลีลาท่าร่ายรำ ที่เป็นเอกลักษณ์ของโขนตัวพระ ทำให้มองเห็นว่าการรำแบบโขน มีรูปแบบหรือจารีตที่แตกต่างจากละคร แต่ปัจจุบันโขนตัวพระ กับละครตัวพระ ออกลีลาท่ารำเหมือนกัน ทำให้องค์ความรู้ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาไทยดั้งเดิมสูญหายไป งานวิจัยฉบับนี้ จึงช่วยอนุรักษ์ศิลปะการแสดงโขน ในส่วนของการรำแบบตัวพระ ให้ศิลปินรุ่นหลังได้ศึกษา และสืบทอดวิธีการรำที่ถูกต้องสืบต่อไป
ที่ประตูนี้ถอดแล้วก็ให้คนที่
ครับ ขอบคุณมากครับเจ้าหน้าที่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับก็อันนี้จะเป็นบทสรุปนะครับ พอจะทำให้เห็นบ้างว่า ลักษณะเฉพาะนะครับของพระโขนเนี่ยเป็นยังไงแล้วแตกต่างจากพระละครยังไงนะครับเพราะฉะนั้น เนื่องจากว่าเวลามีจำกัดแล้วรู้สึกว่า ลูกๆที่ตีตั๋วมาจะชมละครนอกเนี่ยพร้อมกันแล้วนะครับนักแสดงก็พร้อมแล้วนะครับอยากจะแสดงให้ชมแล้วนะครับดนตรีทุกอย่างพร้อมหมดนะครับก็งั้นเดี๋ยวก็ขออนุญาตนะครับยกเวทีนี้กลับให้กับทางวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชนะครับที่จะนำเสนอในการแสดงละครนอกต่อไปนะครับวันนี้ก็หวังว่าความรู้ก็เล็กๆน้อยๆที่นำมาเสนอวันนี้คงจะ ได้ไปจากพวกน้องๆมากๆนะครับขอบคุณมากครับ
พี่จิมอยู่ข้างล่างใช่ไหม?